ข้าศึกมีขวัญกำลังใจดี ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน โดยมีการระดมสิ่งของงบประมาณให้กับประชาชนประชาชนในพื้นที่ก็ เป็นฝ่ายเขา ขีดความสามารถของข้าศึก สามารถตั้งรับในฐานปฏิบัติการมีการกำบังและการซ่อนพรางไปอย่างดี ข้าศึกสามารถลบหน่วงเวลา ถอนตัวไปยังประเทศแดงได้ตลอดตามแนวชายแดน ข้าศึกใช้กำลัง กองโจรในการเข้าตีรบกวนสกัดกั้น
อยู่ทางด้านขวานะครับ ต่อจากสนับสนุนสองนะครับ ส่วนบก ส่วนบังคับบัญชาอยู่ย่านกลางนะครับ เพื่อง่ายต่อการปฏิบัตินะครับ
ต่อไปการยิงสนับสนุนมีไหม มีเปล่า
เอาต่อวางแล้วใช่ไหม
ครับวางตัวต่อไปจะเป็นการ เปิดฉากการยิงนะครับ
ไปประสาน
และ
ที่หมายไม่ใช่เปิดฉากการยิง
ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันพูดจนที่รถ
ต่อไปต่อไปเป็นการปฏิบัติที่หมายนะครับ ขั้นการโจมตีเนี่ยผมจะเป็นคน เปิดฉากการโจมตีเองนะครับ ด้วยปืน เอ็ม สิบหก นะครับ แล้วก็ให้ทุกส่วนทำการ
เมื่อทุกส่วนได้ยิน
เมื่อทุกส่วนได้ยินการให้ทุกส่วนทำการโจมตี
ซุ่มโจมตีต่อที่หมายอ่าตีจบสวยต่อที่หมายขนาดเล็ก สองซุ่มโจมตีขบวนเดินเท้า ภายในคืนนี้ ต่อไปคืนพรุ่งนี้การยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ